สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการสร้างลายปักนะครับ จากรูปทรงประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นภาพวาดนะครับจาก สมาชิกในกลุ่มนะฮะส่งมาสอบถามว่าสามารถสร้างลายปักลักษณะประมาณนี้ได้ไหมใน PES5 ของ Pinn Shop นะครับ สามารถสร้างได้นะครับ เพราะว่าใน PES5 เนี่ยฮะจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถ สร้างลายประมาณนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะแบบปักขอบ สามเหลี่ยม วงกลม แล้วก็มีแบบปักทึบนะฮะ แล้วก็มีแบบ ปักแบบครึ่งหนึ่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะฮะว่าสร้างยังไงนะครับผมโอเค เบื้องต้นนะครับอยู่ในโปรแกรม PES5 นะครับ เข้ามา ในเมนูที่เป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับ ไปตรงโฟลเดอร์ที่ชื่อ Shape and Frame ตรงนี้นะครับผม สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ เราเลือกมานะครับผม เลือกไว้ก่อนได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มีอะไรฮะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเท่าที่ดูจากรูปนะน่าจะเป็นแนว นี้นะฮะ ฉะนั้นเราก็ บิด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงกลม โอเคนะฮะ เราได้มาแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็มนะครับ นะถ้าสังเกตดีๆ ด้านล่างขวามือสุดเนี่ยฮะมุมนี้เขียนว่า total stitch เนี่ย0ก็คือยังไม่มีฝีเข็มนะครับ เราอย่าเพิ่ง ส่งออกเป็นลายพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไปในส่วนของคุณสมบัติของแต่ละรูปทรงได้เลย นะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะ เราไปตรงลากเส้นนะครับ เป็นซาตินแน่นอนนะครับผมเพิ่มความหนานะครับ สักประมาณ 2.5 โดยประมาณนะครับ สีนี่ก็คือแล้วแต่เรานะครับ จะเป็นสีไหนก็ตาม เปลี่ยนสีได้เลยนะครับ สามเหลี่ยมนะฮะลากเส้นเหมือนเดิม ซาตินนะครับ เพิ่มความหนาของเส้นเขาหน่อยนะครับ ลองเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ ให้เป็นสีอื่น วงกลม ซาตินเช่นกันนะครับ เพิ่มความหนา นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แถวบนเราก็มีเรียบร้อย นะครับผม ทีนี้เราต้องการแบบทึบด้วยนะครับ ไปในส่วนของ layer นะครับ แล้วไปตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมโทษทีครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันที่ 2 จากขวานะฮะ จะทำให้เขาแบบเหมือน เบิ้ลออกมาเป็น2 layer นะครับ แบบเดียวกันนะฮะแบบนี้นะฮะ ไปตรงคุณสมบัตินะครับ ไปตรงถมเส้นนะครับ ผมจะใช้เป็น pattern แล้วก็ทาทามิ1นะครับผม นะครับ อยากเปลี่ยนสีให้เหมือนกันก็ได้นะครับ แบบนี้ เพิ่มความหนาแน่นของตัวถมเส้นนิดนึง แบบนี้ก็ทึบเรียบร้อยนะครับ ส่วนสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับไปตรง layer กดตรงนี้นะครับผม ทำ layer ซ้ำนะครับ ไปด้านล่าง คุณสมบัติของสามเหลี่ยมนะครับ ถมเส้น pattern ทาทามิ1กดโอเค นะเปลี่ยนสีให้เหมือนกันชื่ออะไรนะฮะ Deep Rose นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น Deep Rose เพิ่มความหนาแน่นของเขานะฮะ โอเคนะครับผมวงกลมนะครับผม ไปในส่วนของ layer กดวงกลม คุณสมบัติ ถมเส้น pattern ทาทามิ1กดโอเค อ้อขออภัยฮะเราลืมนะฮะ เราต้องทำการ duplicate layer ก่อน เรา duplicate ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องถอยนะฮะ เพิ่มความหนาแน่นของเขาให้นิดนึง ส่วนตรงนี้เราต้องการเป็นแบบไม่มีถมเส้นก็ไปตรง none นะครับ ตรงนี้นะครับ อันแรก NONE โอเค ตอนนี้เรามีรูปทรง แบบนี้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือแบบครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยทำยังไง เอาของสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ Duplicate Layer นะครับทำ Layer ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราจะมี 2 วิธีที่จะทำนะฮะ เราสามารถสร้างเป็น ถมเส้นข้างในครึ่งหนึ่ง หรือเราต้องการทำเป็น satin column นะมี 2 ทางเลือกนะครับ นะผมจะทำเป็น satin column ให้ก่อนนะอันแรกนะคือตรงนี้นะครับ นะ satin column ตรงนี้นะครับ satin column ก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ก็คือ อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดทำผิดให้กด backspace นะให้ตรงนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว satin column เรา เบี้ยวนะฮะ อันนี้ยังไม่ตรงนิดนึง โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วให้กด Enter นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับ เรากดเลื่อน layer ขึ้นเรื่อยๆนะครับให้เขาอยู่ใต้ เลือกให้มันเป็นสีเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ายังไม่ครึ่งหนึ่งเราสามารถ ขยายเขาได้หรือหดเขาได้ แล้วก็ สามารถเพิ่มความหนาแน่นให้เขาได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือปักแบบ เขาเรียกว่าซาตินนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบถมเส้นแบบด้านล่างก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราปิดตา layer นี้ก่อนก็ได้นะครับ ปิดไปก่อน แล้วถ้าเกิดต้องการแบบถมเส้นนะครับ เราใช้ คำสั่งอันนี้นะครับผม ดูกันทันหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับวาดรูปทรง หลายเหลี่ยมนะครับ กดครั้งหนึ่งนะฮะ เอากดไปเลยนะครับผมทำเป็นรูปทรงแบบนี้ กดผิดก็กด backspace ได้นะครับ ถ้าเรียบร้อยให้กด enter นะจะได้รูปทรงแบบนี้ ซึ่งรูปทรงนี้เราก็สามารถทำการถมเส้นเลือก pattern ทาทามิ 1 เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มความหนาแน่นได้ นะเปลี่ยนสี นะครับ เราก็จะมี 2 ทางเลือกนะครับ แบบถมเส้นแบบนี้นะครับ หรือ เป็นแบบซิกแซก โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะเอาแบบถมเส้น แบบซิกแซกให้เห็นก่อน อันต่อมานะครับก็คือสามเหลี่ยมนะครับผม เราทำการ duplicate layer ก็คือทำซ้ำ นะครับ นะเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้าง 2 แบบนะครับ ก็คือ create satin column แบบนี้นะครับ ใคร ดูไม่ทันก็สามารถ รีวายคลิปดูนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ นะเปลี่ยนสี Deep Rose นะครับผม นะครับแบบนี้ โอเคนะครับผมหรือเราต้องการที่จะใช้เป็น ถมเส้นแบบนี้ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เหมือนที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับผม วงกลมนะครับแล้วก็ทำ layer ซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็มี ทางเลือกนะฮะว่าจะต้องการถมเส้นหรือทำเป็น Create Satin Column เดี๋ยวผมจะทำเป็น Create Satin Column นะครับผม กดอันนี้นะครับที่เป็น3คอลัมน์นี้ นะครับเราต้องการทิศทางแบบไหนเราก็วาดตามนั้นนะครับ อันนี้ผมจะวาดแบบจากด้านบนนะครับ ให้เขาตรงนิดนึง โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีรูปทรงลักษณะประมาณนี้ให้เรียบร้อยด้วยเครื่องไม้เครื่องมือของ PES5 นะครับผม ลองทำกันดูนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ